ทุกคนสวัสดีครับ มาเน้นย้ำการป้อนยาน้อง มีส่วนที่เกี่ยวข้องคือการดูดไซริงค์การผสมยาน้ำนะครับนะ แล้วเราจะทำอย่างไรเพื่อให้ได้ใช้ยาอย่างถูกต้องและปลอดภัยนะฮะมีข้อควรระวังเยอะแยะมากมาย แต่บางทีก็เป็นจุดเล็กๆที่เราอย่าไปมองข้าม เพราะว่าในหลักการสำคัญคือน้องเนี่ยนะฮะบุตรหลานเนี่ยยังอายุยังน้อยนะครับ เรื่องของการทำงานของตับของไตอวัยวะภายในที่สำคัญเนี่ย ยังทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นการที่ได้รับยาเกินขนาด หรือ ต่ำกว่าขนาดก็จะเกิดอันตรายหรือให้ไม่ให้ผลในการรักษาได้ เพราะฉะนั้นสิ่งตรงนี้จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นของการผสมยาน้ำกันก่อนนะครับ ยาฆ่าเชื้อที่ได้กลับบ้านส่วนใหญ่จะมาในรูปแบบผงทุกคน รูปแบบผงเนี่ย รูปแบบผงเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือขั้นการผสมยาให้มันได้ปริมาตรที่กำหนด เพราะว่าถ้าไม่ได้ปริมาตรที่กำหนดนะฮะเวลาเราผสมยาเนอะ ผสมยาเสร็จแล้วเนี่ยสมมติว่าเติมน้ำเกิน เนี่ยเวลากินยาช้อนชาหนึ่งเข้าไปปุ๊บเนี่ยความเข้มข้นของยาที่เข้าไปในร่างกาย มันจะไม่ได้ตามขนาดที่การศึกษาแนะนำก็จะทำให้น้องเนี่ยไม่หายได้ ขั้นตอนแรกแรกสุดเลยนะฮะต้องเคาะก่อนทุกคนเคาะให้มันแบบว่าให้มันร่วนเนะ คือเดี๋ยวไม่งั้นเติมน้ำเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ละลายมันจะติดกันเป็นก้อนบริเวณก้นขวด หลังจากนั้นเคาะเสร็จแล้วมันร่วนเสร็จแล้วเนอะเติมน้ำนะครับ เติมน้ำลงไปปริมาณหนึ่งนิดนึงก่อน แล้วเขย่าเนอะพอเขย่าไอ้ขั้นตอนนี้แหละไอ้ตรงนี้มันจะละลายทั้งหมดเลย เขย่าเขย่าเนอะมันก็จะละลายทั้งหมด พอมันละลายเสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากที่มันละลายเสร็จแล้ว ก็ค่อยเติมน้ำในให้ถึงปริมาตรที่กำหนด ปริมาตรที่เหลือ ส่วนใหญ่จะกำหนดที่เนี่ยอย่างตัวเนี้ยก็จะกำหนดที่ 60 ซีซีใช่ไหมก็เติมน้ำจนถึงเส้นนี้ที่เขาขีดเส้นไว้ให้ นะครับ ซึ่งนะน้ำที่ใช้ต้องเป็นน้ำที่ต้มสุก แล้วทิ้งไว้จนเย็นแล้วจึงนำมาละลายยา ต้องเป็นน้ำต้มสุกที่ตั้งทิ้งไว้จนเย็นแล้ว จึงนำมาในการใช้ผสมและละลายยา จะไม่ใช่น้ำร้อน ไม่ใช่น้ำเย็นนะน้ำร้อนเดี๋ยวยาเสีย ประเด็นที่ 2 ยาพวกนี้ เวลาได้กลับบ้านกินตามน้ำหนัก บางคนอาจจะได้ 2 ขวด 3 ขวด 4 ขวด 5 ขวดกลับบ้าน หลักการที่สำคัญคือห้ามนะฮะห้ามเลย ห้ามผสมทิ้งไว้นะครับ ต้องผสมทีละขวดนะผสมขวดแรกทานจนหมด ก็ค่อยผสมขวดต่อไป ผสมขวดต่อไปเรื่อยๆ ของการใช้ไซริงในการป้อนยา อย่างไซริงที่มีเนี่ยนะฮะก็จะเป็นไซส์ขนาด 3 ml กับ 5 ml ที่เอามาให้ดูเนี่ยมันไม่เท่ากันนะฮะ อย่างเช่นเนะไซส์ 3 ml เนี่ยต้องดูดีๆ 1 ขีดของ 3 ml เนี่ยเขาแทน 0.1 cc ไซส์ 5 cc เนี่ยไซส์1เส้นเล็กๆของเขาแทน 0.2 cc แทน 0.2 cc เห็นไหมเห็นความเหมือนความต่างไหมฮะ อันแรกคือเส้นเล็กๆที่มันต่างกัน ประเด็นที่2นะทุกคนลองดูใกล้ๆเข้ามาอีกนิดนึงเห็นไหม นะเห็นไหมทุกคนจะเห็นเส้นบนนะครับนะ ตรงนี้แหละที่อยากจะบอกว่าเวลาทำการป้อนยาให้ยึดเส้นบนเป็นหลักนะสมมติว่าต้องการดูดยา2 cc นะดูดลงมาเห็นไหมเห็นเลข2เนาะ เลข1เลข2นะครับ ให้ยึดเส้นบนเป็นหลักเห็นไหม เห็นไหมถึงแล้วเส้นบนนะครับเส้นบนเส้นดำทึบๆเนี่ยเส้นบนเป็นหลักก็จะได้ยาปริมาตร2 cc ในการป้อนยา นะครับนะทีนี้ในการป้อนยาทำอย่างไรต่อ ในการป้อนยาต้องบอกว่าเวลาป้อนนะต้องฉีดยาเข้าที่กระพุ้งแก้มนะฮะกระพุ้งแก้มเด็กเพราะว่าอะไรเพราะว่า ในการฉีดยาเข้ากระพุ้งแก้มเนี่ย1ไม่ขม2ดูดซึมง่ายนะฮะน้องก็จะไม่รู้สึกว่าการกินยาครั้งนี้มันดูแบบดูขมแล้วก็ไม่ enjoy ที่จะกินยานะฮะก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่ใช้ในการป้อนยาให้กับบุตรหลานนะฮะเนาะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการในการผสมยาวิธีการในการป้อนยา นะฮะแล้วก็ท้ายที่สุดสุดท้ายเลยเนี่ยเป็นเรื่องของการใช้น้ำเกลือในการล้างจมูก นะฮะน้ำเกลือในการล้างจมูกเนี่ยข้อทุกคุณพ่อคุณแม่ก็จะกังวลมากว่า น้องจะสำลักไหมแล้วน้ำเกลือเนี่ยเข้าไปแล้วมันจะไปออกตรงไหนอย่างไรนะฮะ ก็ สิ่งที่จะบอกก็คือว่าหนึ่งเลยนะฮะในการใช้ไซริงเนี่ยใช้ไซส์ไหนก็ได้จะใช้ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ก็ได้2คือใครก็สามารถล้างน้ำเกลือล้างจมูกได้เด็กเล็กเด็กใหญ่เด็กโตคนแก่สูงวัยสูงอายุได้หมดเลย3คือใครนะครับอยากจะล้างบ่อยเท่าไหร่แค่ไหนก็ได้นะฮะไม่ได้มีอันตรายต่อร่างกายเพราะว่าตัวน้ำเกลือเนี่ยเป็นตัวที่ถูกทำขึ้นมาในลักษณะของการมี solution ที่ใกล้เคียงกันกับร่างกายนะฮะเป็น 0.9% เนี่ยเป็น normal saline เวลาดูดเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะไม่แสบการจะสำลักไหลลงคอหรืออย่างไรไม่เป็นไรนะฮะตรงนั้นไม่เป็นไรไม่ต้องกังวล ล้างได้บ่อยตามต้องการสำลักได้กลืนได้ไหลลงคอได้ปลอดภัยนะครับในการใช้น้ำเกลือล้างจมูกเพียงแต่ว่าวิธีการที่แนะนำก็คือว่าเวลาฉีดเนี่ยนะฮะให้ฉีดออกไปที่บริเวณของปีกจมูกนะฮะปีกจมูกทั้งสองข้าง น้องจะได้ไม่ตกใจแล้วก็จะได้ไม่เป็นการให้เกิดการสำลักด้วยนะฮะก็คือนั่นคือวิธีการในการสวนล้างจมูกก็จะใช้วิธีการในลักษณะแบบนี้ช่วยนะฮะก็วันนี้ก็หวังว่าเป็นอย่างยิ่งนะครับในการผสมยาน้ำนะฮะให้กับบุตรหลานการใช้ไซริงการดูไซริงนะฮะขนาดที่ถูกต้องเหมาะสมการป้อนยานะฮะแล้วก็รวมไปจนถึงเรื่องของการสวนล้างจมูกที่ถูกต้อง นะฮะก็ถ้าอย่างไรถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากช่อง DaRaPharma นะฮะทั้งเรื่องของ YouTube TikTok Facebook นะฮะหรือว่า BiwPharzy ก็ได้ทุกชื่อเลยนะฮะก็ถ้าอยากให้ทำเรื่องอะไรก็สามารถทักไลน์ได้หรือว่าคอมเมนต์ได้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้การติดตามนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ